สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้เมนูตำซั่ว ใส่กุ้งใส่เม็ดสะตอ อันนี้เป็นของพ่อนิดคนเดียวนะคะแม่นิ่มกินบ่ได้ นี่
มาเด้อครับ
ของเฮานี่เป็นไข่ตุ๋น
อาหารเพิ่นไข่ตุ๋น
เอาลุยเลย
มาแซ่บๆกันครับ
ถาดนี้ให้พ่อนิดผู้เดียวเลยค่ะ
ของแซ่บ
กินไปเลย เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังนะคะ อันที่แม่นิ่มไปผ่าตัดกระเพาะอันนี้คือเฮาบ่ได้เจ็บได้ป่วยได้ปวดอิหยังเลยเด้อค่ะ เป็นผ่าตัดกระเพาะลดน้ำหนักเนาะค่ะเนาะ ผ่าตัดกระเพาะลดน้ำหนักรักษาโรคอ้วน
น้ำหนัก เท่าหลาย
<laughs> แบกน้ำหนักร้อยโล
อืม
ร้อยกว่าโลมานี่หลายปีแล้ว ก็เลยไปเฮ็ด ตอนนี้ก็ครบสิบสี่ สิบสี่มื้อสองอาทิตย์แล้วค่ะ ก็เลยนี่เป็นไข่ตุ๋นถ้วยแรก ไข่ตุ๋นถ้วยแรกที่สิได้กินบ่รู้สิกินได้หลายปานใดเด้อค่ะ เพราะว่าหมอเขาตัดกระเพาะเราออกไปนี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ตอนนี้ยังอยู่แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กระเพาะแม่นิ่ม เหมือนกระเพาะเด็กน้อยเลยค่ะ กินหยังบ่ได้
สิบสี่มื้อเรากินแต่น้ำเด้
สองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็คือกินได้แค่น้ำกับนมโปรตีนส่ำนั้นเลยค่ะ
อืม
อืม อื้อหือ แซ่บ
ใช่บ่ <laughs> เพิ่งได้รสชาติบ่
ถ้วยนี้น่าจะกินได้เบิดมื้อ ต้องค่อยกินค่ะบ่ซั้นจุกแน่น อีกหลายเดือนอยู่ค่ะจั่งสิกินได้แบบเนี้ย เพราะว่าจาก จากนี้ไปจนฮอดสิ้นเดือนเนาะ อีกสองอาทิตย์ก็สิได้กินแต่อาหารอ่อนๆแบบนี้ค่ะ พวกต้มปลา ไข่ตุ๋น โจ๊กอิหยังจั่งซี้แหมค่ะ
อืมแซ่บแซ่บ
ใส่ผู้เดียวเลยพ่อใหญ่นิด
อืม บ่มีไผญาดเลยบ่มีไผแย่ง <laughs>
คือออกจากออกจากโรงบาลมาก็คือแบบสบายเลยค่ะ บ่ บ่อิหยังเลย ไปตลาดเฮ็ดงานบ้านอิหยังได้ปกติเลยบ่เจ็บ มีอาการเดียวก็คือแน่น จุกส่ำนั้นล่ะค่ะ
ออกจากโรงบาลย่างได้เสยแล้วบ่เจ็บหยัง
มันก็บ่ได้เจ็บหยังเนาะ
ด่าผัวได้เสย <laughs> ปกติ
ด่าเนาะเป็นตาด่าว่าซั้น
ปกติ
ปากแซ่บคือเก่า ผู้ใดบ่ด่าผัวอยู่เนี่ย คันเฮ็ดดีเขาก็มาสิด่าบ่แม่นผีบ้าเดะอยู่ซื่อสิไปด่า เนี่ยคือจั่งว่างหั้น มาถ่ายอยู่ป่าลืมขาตั้งกล้อง ได้แล่นกลับไปเอาอีก
กลับ
เนี่ยจน จนแดดส่องบ่ย้ายแล้วค่ะ นั่งหม้องนี้แล้ววะ
แดดส่องหน้า ช่วงนี้ก็ฝากพ่อนิดกับน้องเฟรม
เด็กน้อย
<laughs> โฟกัสนำ
ถ่ายท่าแม่ไปก่อน หือกินอันนี้ลงไปท้องโกเกกโกเกกเลยว่ะ
มีหยัง มีหยังบ่ถูกใจก็ติชมเข้ามา สิได้ปรับปรุงแก้ไขเนาะ พ่อนิดก็ได้บางเทื่อก็บ่รู้เดะ
บ่รู้หยัง
<laughs> กินอย่างเดียวเลย อืม ผู้นี้ แซ่บ
เหมือนเปิดช่องใหม่เลยอะ
<laughs>
กับข้าวก็แม่นิ่มนี่แหละค่ะเป็นคนเฮ็ดให้แต่ว่าก็ชิมบ่ได้เนาะค่ะ
อืม
มันยังกินเผ็ดบ่ทันได้ก็เอิ้นไปชิมเอา มักรสใด กินน้ำนี่ก็ค่อยจิบเด้อค่ะ แบบยกกระดกกระดกคือเก่าบ่ได้แล้ว ค่อยจิบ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 
น้ำขาดบ่ได้เนาะ ขาดน้ำบ่ได้เดะ
ค่อยค่อยจิบน้ำตลอด น้ำหนักก่อนสิไปผ่าตัดอะ
อืม
หนึ่งกิโลหนึ่งร้อยหกกิโลค่ะ
ลอง
มื้อเข้าห้องผ่าตัดเลย
อืม
ตอนนี้ยังอยู่เก้าสิบเจ็ดโลค่ะ สองอาทิตย์
ลดลงมา
หายไปเก้าโล
อืม อืม แซ่บกุ้ง
อยากอยู่เดะ แบบนี้ต้องสามเดือนค่ะ สามเดือนถึงจะกินได้ ของทะเลของสด อาหารสดอะ กุ้งสดอะ สามเดือน พวกปลาร้า เราก็ต้องเฮ็ดตามหมอบอกเนาะค่ะเนาะ ไปลื่นความหมอก็ โอ๊ย
อืม
มันก็บ่ได้ตามเป้าที่เขาวางไว้ บางคนลื่นเดะ บางคนกินตั้งแต่เดือนหนึ่ง เดือนครึ่ง ปลาแดก ปลาร้า ของสด
ฟ้าวกินไวครับ น้ำหนักมันก็บ่ลงอืม
ค้างน้ำหนักค้าง มันสิบ่ลงตามเกณฑ์หมอ ถ้าลงตามเกณฑ์คือยังเฮ็ดได้คือจั่งหมอบอกเนี่ย
อืม
น้ำหนักแม่นิ่มก็สิยังอยู่ประมาณหกสิบกว่าโล
อืม ย้อนวัยเลยเด้อ ตั้งแต่เลาเป็นสาว <laughs> ก่อนสิได้ลูก น้ำหนักเจ็ดสิบโล คือว่าเนาะ คนผู้ใหญ่
กระดูกใหญ่
อืม กระดูกใหญ่
สันใหญ่
แม่น น้ำหนักก็หลาย แต่ขนาดหมอยังว่า
น้ำหนักบ่น่าจะฮอดร้อย
อืม แม่น
หมอเหลียวเบิ่ง หือ ซ่อนรูปเหรอว่าซั้น
อืม
ตอนไปปรึกษาหมอหมอก็ว่า ก็ไม่อ้วนนี่จะทำจริงๆเหรอว่าซั้น <chuckles> ก็ว่าทำค่ะ
อืม
<chuckles> คือแม่นิ่มโตสูงไหมคะ มันก็เลยเบิ่งคือบ่อ้วน สูงร้อยเจ็ดสิบสามกิโล
แม่น อืม
หนักร้อยหกกิโล น่ะ อิ่มล่ะ ไข่ตุ๋นน่ะ พี่น้องบางคนเพิ่นก็บ่รู้เนาะว่าผ่าตัดกระเพาะแบบลดน้ำหนัก
อืม
เพิ่นก็นึกว่าแม่นเราป่วยเราหยังแหม บ่ บ่ได้ป่วยค่ะ อันนี้คือตั้งใจไปเฮ็ดเลยค่ะ จอบๆด้อมๆมองๆอยู่นี่เป็นปีเด้อค่ะ กว่าสิตัดสินใจไปเฮ็ด
อืม
เป็นปีเลยนะ
ศึกษา อืม กุ้งเด้อ อ่อน อืม
กินแหน่ผักบุ้ง
หือ งามงามผักบุ้งเลย
ประหยัดค่าได้กินไปหลายเลยแม่นิ่มกินบ่ได้ <laughs>
หลายเด้ หายไปหลายเด้
ย่างไกลตลาดนี่แบบ โอ๊ย ไปย่างตลาดนี่
หายไปแทบ
กินบ่ได้จักอย่างเลย
สมมุติมื้อหนึ่งใช้ร้อยหนึ่งนี่ หายไปเจ็ดสิบบาทหมดแล้ว <chuckles> เหลือแล้วก็มันหาย เหลือคืนมาเจ็ดสิบบาท
ใส่ไปแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์บ่
อืม ใช้แค่
แม่นบ่
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ปกติคันไปตลาดนี่เนาะเป็นคนมักซื้อเนาะ ซื้อซื้อซื้อบัดนี้ไปมื้อวานนี่ <laughs> บ่ได้ซื้อหยังเลยบ่มีหยังเป็นของเจ้าของเลยซื้อให้แต่ลูกอย่างเดียว เนี่ยได้ไข่ตุ๋นถ้วยเดียวนี่ล่ะ ซื้อมา ถ้าผู้ใดอั่นอยากรู้อิหยังเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามได้เด้อค่ะเด้อเรื่องผ่าตัดกระเพาะนี่ เดี๋ยวสิตอบให้ เท่าที่รู้
อืม
<laughs> ตอบให้เท่าที่รู้ ค่ะผู้ใดสนใจอยากไปเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ
มันก็บ่ได้ย้านคือสมัยแต่กี้อะเนาะ
เขาส่องกล้อง
แม่น เดี๋ยวนี้
บ่รู้เรื่องหยังดอก เขาใส่ยาสลบเราแล้วก็
เดี๋ยวนี้มัน
ตื่นขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่งก็
ทันสมัยเบิดแล้ว
อันนี้แล้ว อาการเดียวที่รับรู้ได้ก็คือจุกส่ำนั้นเลยค่ะแน่นตรงลิ้นปี่เนี่ยส่ำนั้นล่ะ
แต่กี้ผ่าตัดไส้ติ่งย้านย้านเดะ เดี๋ยวนี้ โอ๊ย สมัยใหม่
โอ้ก็ทันสมัยไปหน้าแล้วเนาะ
แม่น ผู้ใดพา
หือท้องคือร้องโกเกกโกเกกแท้วะ เรา กินอันนี้ลงไปแหม กินได้ครึ่งถ้วย ครึ่งถ้วย ถือว่าได้หลายอยู่เดะเนี่ย มื้อแลง
เดี๋ยวคนนี้สิมาอ้วนแทน
ใส่ไมค์เจ้า
<laughs>
เออมีช้อนอยู่เดะลืมเอาให้อยู่ไสบุ อืมตักมีสะตอ โอ้ยนี่เด้กุ้ง เอาไปร้อนแท้
เดี๋ยว ยังกินยังแซ่บอยู่
ลมเย็น บ่ได้มาหลายมื้อแล้วเนาะป่าคิดฮอด
อืม
เงียบมันสงบดีค่ะ
อืมตัวสุดท้าย ได้แต่แนมนะบัดนี้ <laughs> อืม
ตำไทยก็ได้อยู่คันสิกิน แต่ว่าหั้นกินบ่หลายคำไง กินพอหายอยาก อันนี้ก็ซิมได้ถ้าสิซิมอะ แต่สิกินเป็นกินอิ่มอะ กินบ่ได้
ยังใหม่อยู่คือว่าเหรอ
เผ็ดก็ยังกินไม่ได้
ต้องรอให้มันผ่านอันนี้ไปก่อน
ตามสเต็ปของเขาล่ะค่ะ เขาตั้งไว้อยู่หนึ่งเดือนสามเดือน
สามเดือนสี่เดือนอืม
หกเดือนจั่งซี้ ปีหนึ่งจั่งซี้นะ เอาเด้อค่ะบัดนี้
ไปบัดนี้
สิพากันไปแล้วค่ะ
อิ่มละ
จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะ
แซ่บ
คนที่เข้ามารับชมคลิปอะ ขอบคุณค่ะ ไว้พ้อกันมื้อหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ